สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับ นะครับผม วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ แล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องคนเลี้ยงหนูทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมก็พิการอยู่แต่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหน 60-70% ผมก็อยู่บนเตียงนะครับ แล้วก็จะมีรถเข็น เป็นเพื่อนคู่กายนะครับผมก็อยู่แต่ในห้องเนี่ยครับ แต่ผมก็สามารถที่จะ เลี้ยงหนูขายเป็นอาชีพเสริมได้นะครับนะผม ถึงมันไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย แต่ก็พอมีกินมีใช้ไปวันๆนะครับ ผมไม่มีเงินเดือนนะครับ มีแค่เบี้ยยังชีพผู้พิการเดือนละ800 บาทนะครับ ก็หันมา ศึกษาเลี้ยงหนู เป็นอาชีพเสริมนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ อยู่แต่กับยายเงี้ย ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เพื่อนฝูงก็เขาก็ไม่ค่อยว่างมาเยี่ยมเยือนอะไรก็ต่างคนต่างติดงานอะไรก็เราก็เข้าใจเนาะ นะครับ ก็อยู่แต่บ้านตอนเย็นก็เล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เมื่อก่อนก็ไม่เคย มีความรู้เรื่องการเลี้ยงหนูมาก่อนเหมือนกัน ก็ศึกษาใน YouTube เหมือนกันนะครับ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับนะผม เคยเจอมาสารพัดครับนะผม ในวงการหนูนะครับ ทั้งคนดูถูกต่างๆนานา คนใส่ร้ายป้ายสี หวังยึดเครดิตเห็นเราขายหนูดีอะไรเงี้ย โดนโกงสั่งหนูไม่ได้หนูก็มีนะครับ สั่งหนูไม่ได้หนูคุณภาพก็มี สั่งรุ่นพร้อมผสมมานะครับ ได้หนู3 ขีดมาก็มีอะไรเงี้ย สั่งหนูไม่ได้หนูโกงตังโกงเงินก็มี โดนไป 2-3 ครั้งครับนะครับ โกงเงินนะครับ เจอมาสารพัดครับนะครับผม ตัวผมนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยย่อท้อยอมถอยยอมแพ้นะครับ ถ้าผมเป็นคนยอมแพ้ป่านนี้ผมก็คงเลิกเลี้ยงหนูไปนานแล้วนะครับ นะครับ ครับ สังคมคนเลี้ยงหนูมีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนหวังดีกับเรานะครับ แต่คนหวังร้ายก็มีรอเหยียบซ้ำเติมเราก็มีนะครับ ต้องเข้าใจเนาะ เป็นเหมือนทุกวงการนะครับ คนเรามีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีก็ยังมีนะครับ ขนาดนรกก็ยังมีสวรรค์นะครับ ท้องฟ้าก็ยังมีพื้นดินนะครับ ก็ต้องมีหยินหยางเหมือนกันนะครับ มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีนะครับ ควบคู่กันไปเนาะ เราก็เลือกเอาครับ ด้านสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ ย่อมเข้ามาหาเราตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อย่างผมก็ในการหยุดเลี้ยงอยู่แต่บ้านก็สามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพเสริม แล้วก็ช่วยแนะนำพี่น้องคนในพื้นที่นะครับ แนะนำคนในพื้นที่ให้เขา สร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้ครอบครัวนะครับ รวมทั้งพี่น้องต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ที่ติดต่อเข้ามานะครับ มาดูงานโอ้ไกลๆอะไรก็มานะครับ พิษณุโลกอะไรเมื่อก่อนก็มานะครับเนาะ นะครับที่มาศึกษาดูงานผมก็บอกฟรี ทุกคนที่มาดูงานบอกฟรีบอกเหมือนกันหมดนะครับผม ผมก็แนะนำเหมือนกันหมดจะซื้อหนูจากผมหรือไม่ซื้อหนูจากผมผมก็บอกหมดนะครับ ก็ อย่างพี่น้องในพื้นที่ผมก็แนะนำวิธีการเลี้ยงวิธีการแปรรูปวิธีการขายให้ วิธีการทำตลาดวิธีขายยังไงขายในชุมชนขายตามตลาดนัดหรืออะไรตลาดออนไลน์อะไรเงี้ยครับนะก็บอกเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่พี่น้อง คนเลี้ยงหนูในพื้นที่ก็ ส่วนใหญ่นะครับก็ เลี้ยงเองทำตลาดเองแปรรูปเองขายเองได้ส่วนใหญ่นะครับเนาะแต่ถ้าคน ไหนที่มือใหม่อยู่ที่ว่า ยังทำอะไรยังไม่ค่อยเป็นยังทำตลาดเองไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ ก็ยินดีรับซื้อหนู นะครับให้นะครับผมไม่ผูกขาดนะครับที่ว่าผมจำเป็นต้องซื้อหนูจากทุกคนนะครับทุกคนสามารถกำหนดราคาเองได้นะครับ จะขายราคาเท่าไหร่ก็ไปขายเลยได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้นทุนเราเท่าไหร่นะครับ ผมจะแนะนำทุกคนนะครับให้เลี้ยงหนูแบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับ ยึดตามรอยพ่อหลวงที่พ่อหลวงเราสอนไว้นะครับนะผมคือพออยู่พอเพียงพอกินนะครับพอเหลือก็ขายนะครับนะผม ก็วัตถุดิบจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับนะผม ข้าวโพดข้าวเปลือกนะครับ หญ้าหวานหญ้าขนอะไรเงี้ย อ้อยเอ้ยมันอะไรเงี้ย แล้วก็เสริมอาหารหมูเข้าไปนะครับอาหารหมูก็ ถ้าพ่อแม่พันธุ์ก็เราใช้แค่โปรตีน 12% ก็พอนะครับ ถ้ารุ่น2เดือนอะไรหนูขุน รอขาย2เดือนถึง4เดือนเนี่ย เอา 16 ถึง 18% นะครับ ถ้า 20% มันจะแพงไปหน่อยนะครับ มันจะสอบละ600กว่าบาทนะครับมันจะแพง นะครับ แต่แค่นี้พอครับแล้วก็เสริมวนเวียนกัน นะครับข้าวเปลือกข้าวโพดอะไรเงี้ยวนเวียนกันนะครับ ใครว่าเลี้ยงหนูแล้วขาดทุนนี่ผมว่า ถ้าเลี้ยงหนูขาดทุนนี่ไม่ต้องเลี้ยงอย่างอื่นเพราะหนูข้อดีมันคือ มันต่อยอดได้เรื่อยๆครับนะครับเราซื้อพันธุ์แค่ครั้งเดียวนะครับ เราสามารถแพร่พันธุ์ได้เรื่อยๆนะครับถ้าเรายังไม่ต้องรีบขายเพราะถ้ามันออกมาปุ๊บรอบเดียวเราขายปุ๊บ หมดเราต้องมารออีก3เดือนมันจะคลอดมันจะโตอะไรเงี้ย มันจะเนี่ยแต่ถ้าว่าเราซื้อไปพ่อแม่พันธุ์ชุดแรกไปเราขยายไปเรื่อยๆได้นี่พ่อแม่พันธุ์มันเยอะๆอย่างเงี้ย พอมันออกลูกออกหลานมาเราค่อยขายอะไรเงี้ยเราก็จะได้หนูเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเนาะ นะครับ เลี้ยงหนู มีคนประสบความสำเร็จ มีคนล้มเลิก มีคนยอมแพ้ ก็เหมือน ทุกอาชีพอะครับ ถ้าเราใจเราไม่สู้ ใจเราถอดใจอย่างเงี้ย เรายอมแพ้อะไรเงี้ย เราก็ไปต่อไม่ได้นะครับนะผม ถ้าเราใจสู้ นะครับ เรา ต่อยอดไป เราขายแปรรูปขายอย่างเงี้ย ยังไงก็ขายได้ครับหนูครับ ผมเชื่อได้เลย 100% ยังไงก็ขายได้ ขอให้เรา หนูมีคุณภาพนะครับ เข้าถึงลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงหนู แล้วไม่มีการประชาสัมพันธ์ ไม่มีการทำตลาดนะครับ แต่เราก็ขายไม่ได้ครับ เพราะว่ามีคนรู้จัก อย่างผมเนี่ย ถ้าถามว่าถ้าผมอยู่พิการอยู่แต่บ้านอยู่แต่เตียงอยู่อะไรเงี้ย ผมจะขายหนูได้ไหม ถ้าผมไม่ทำการตลาด ก็เลี้ยงหนูก็เหมือนการสร้างบ้านนะครับ ถ้าทำบ้านแล้วไม่ทำประตูบ้าน นะครับ คนเข้ามาติดต่อเข้ามาหาเรา เข้ามาในบ้านเราก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับนะครับเนาะ แต่ถ้าเราทำเปิดประตูสร้างบ้านทำประตูลูกค้าก็ คนก็เข้ามาหาเราได้เหมือนกันครับกับ การทำหนูทำฟาร์มหนูนะครับถ้าเราทำการตลาด นะครับ ลูกค้าก็เข้าหาเราได้นะครับ ลูกค้าก็คนรู้จักโพสต์ไปเลยครับ หนูเกิดลูกหนูคลอดลูกหนูวิ่งไล่ผสมพันธุ์อะไรเงี้ยโพสต์ไปทุกวันนะคนจะได้รู้จักเรานะครับ รู้จักตัวตนของเรา พยายามตั้งแพลตฟอร์ม ตั้งชื่อฟาร์มให้มีความน่าเชื่อถือนะครับ เวลาส่งหนูจัดส่งหนูให้ลูกค้าอะไรก็โพสต์ลงในกลุ่มในเฟซเรานะครับ คนมาดูงานมาซื้อหนูอะไรก็ถ่ายรูปโพสต์ไปนะครับ ตัดหญ้าอะไรให้หนูอะไรก็โพสต์ไปนะครับทำความสะอาดบ่ออะไรเงี้ยโพสต์ไปเลยครับ คนจะได้รู้จักตัวตนของเรานะครับ รู้จักฟาร์มเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถามว่าคนรู้จักผมไหมเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักหรอกครับนะครับ ผมเลี้ยงหนูมา2 ปีนะครับ ไม่มีใครรู้จักหรอกครับ ผมทำช่อง YouTube นะครับ สร้าง YouTube ขึ้นมา สร้างเพจขึ้นมา สร้าง Facebook ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัวตนของตัวเอง เพื่อเป็น ให้ความเชื่อถือต่อลูกค้านะครับนะผมมีลูกค้าทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งพี่น้องฝั่งลาวด้วย พี่น้องคนไทยเราทำงานอยู่เกาหลีบ้าง ญี่ปุ่นบ้าง อิสราเอลบ้างอะไรเงี้ย นะครับบรูไนบ้างอะไรที่ติดต่อเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามา บางคนก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์ให้ พ่อแม่เลี้ยงรออยู่บ้านก็มีนะครับ บางคนสร้างรายได้ตั้งแต่ตัวเองอยู่บ้าน อยู่ทำงานอยู่เกาหลี ทำงานอยู่ไต้หวันอะไรเงี้ยนะครับ พ่อแม่เลี้ยงรอขายได้ก็ผมก็แนะนำหมดนะครับนะผม วิธีการเลี้ยงการตลาดแนะนำฟรีหมดนะครับผมนะครับ อาชีพเลี้ยงหนูนี่เป็นอาชีพที่สนุกครับได้เจอผู้คนมากมายนะครับ ร้อยละ 99.99% มีล้วนมีแต่คนดีนะครับนะผม ก็จะมีประปรายนิดหน่อยนะครับพวกเล็บขบอะไรมากมายอะไรเงี้ย นะครับ ไม่มากมายหรอกครับนะผมส่วนมาก ลองสอบถามนะครับฟาร์มใหญ่ๆดังๆอะไรเขาเนี่ยเขาแนะนำฟรีหมดครับนะผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อหนูจากเขานะครับเขาก็แนะนำฟรีหมดนะครับ อย่างผมตามเลขของผมอะคนติดต่อมาผมแนะนำฟรีหมดครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมผมแนะนำฟรีตลอดนะครับผมนะครับ มันไม่ได้เป็นมีความสุขด้านรายได้นะครับแต่มันมีความสุขด้านจิตใจเนาะที่เราได้แบ่งปัน ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์การเลี้ยงหนู อันไหนที่เราเคยทำมาไม่ดีอะไรเงี้ยลองแล้วไม่ดีเราก็ไม่แนะนำเขานะครับเราแนะนำแต่สิ่งดีๆให้เขาไป เพื่อเขาไม่ต้องมาลองผิดลองถูกให้เสียเวลานะครับเอาข้อผิดพลาดที่เราเคยทำมาเงี้ยเราก็แนะนำเขาไปเงี้ยนะครับเนาะ นะครับ เลี้ยงไม่หรอกครับอย่างงี้ก็ขายได้ครับหนูอะนะครับผม ขอให้เราตั้งใจเลี้ยงเอาใจใส่เขานะครับยังไงก็ขายได้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเลี้ยงหนูทุกคนนะครับนะผม ให้ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ